สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องฟิล์ม พิพัฒน์พล ลำเพลิน Official ครับ มื้อนี้วันที่ 2ครับผมพาพี่น้อง มาย่างเลาะเบิ่งตลาด
แข่งเลยพ่อล่ะ
งานแข่งเรืออำเภอเขมราฐครับผม ก่อนจะกลับไป ทำการแสดงที่นครพนมครับวันที่ 3ก่อนจะกลับเข้าบ้านพักไปสอบครับ พามาย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็มาแล้วรอบหนึ่งครับ ตื่นเช้ามาอีกรอบหนึ่งครับ นี่ก็น่าจะเป็นโซนเครื่องเล่นครับ เครื่องเล่น นี่ยังไม่ใช่วันงานจริงครับว่างานจริงน่าจะใหญ่กว่านี้อยู่ นี่เขาเพิ่ง เริ่มมา ตั้งครับ เริ่มมีร้านค้ามาตั้งเริ่มมาตั้ง เมื่อคืนในตุ๊กตาอยู่ร้านนี้ตัวหนึ่ง ร้านนี้แหละ
เห็นปะ เรียนบอก
เปียกพี่น้อง บรรยากาศครับผม แดดร้อนแห้ง บรรยากาศรอบๆครับ ก็จะเริ่มมีร้านต่างๆมาตั้งครับพี่น้อง
มาเบิ่ง
จะเป็นร้านเสื้อผ้าครับ ตัวละ100ถือคัก ตัวละ150ถือคัก ถืออยู่แต่ว่าบ่มีเงินซื้อ
เอาวะล่ะ
<laughs> รอมันก่อนที่ปะ ปลาหมึกครับ ร้านมวยอยู่ไหนเมื่อคืน เขาชกมวยอยู่นี่เมื่อคืน แม่น นะครับ ใครอยากมาเที่ยวมาได้นะครับผมวันที่3ถึงวันที่5นะครับผม วันที่3ถึงวันที่5ตุลาเนาะเดือนเนาะตุลา บ่มีหยังในทางไหนบ่มีแนวกินเด้
เอา
มีแต่เสื้อผ้า
ยังสุดเลย
จั่งซี้บ่
บ่เคยมีหรอกเนาะซ้ำนี่เนาะ
กางเกง ใครอยากมาเที่ยวมาได้นะครับผมวันที่3ถึงวันที่5ตุลาคมนะครับผมงานแข่งเรืออำเภอเขมราฐครับ พี่น้อง มีของขายเยอะแยะครับผมร้านก็เพิ่งทยอยมาตั้งครับ ร้านเพิ่งทยอยมาตั้งมามื้อนี้มากับอ้ายครับผม พาพี่น้องเลาะทัวร์เบิ่งเลย โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะพ้อกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวอัปเดตลงให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับสวัสดีครับ